สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊บมาเล่าเรื่องน้องกัมพูชาคนนั้นที่กิ๊บรู้จักนะคะ ตอนนี้น้องแล้วก็สามีตัดสินใจที่จะกลับประเทศไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่า มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น กิ๊บเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคร่าวๆก่อน อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อหรือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่ากิ๊บเป็นคนรับสาร และในตัวกิ๊บเองกิ๊บคิดว่านี่เป็น information เฉยๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่อง มันก็มีความจริงอยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดก็ได้ เนื่องจากว่าน้องที่เล่าให้ฟังเขาก็เห็นเหตุการณ์แค่ครึ่งเดียว ส่วน part หลังนั้นมันเป็นเรื่องที่ถูกบอกต่อกันมา โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ๊บเริ่มเล่าเลยแล้วกัน ในซอยที่น้องอยู่เนี่ยจะมี แรงงานต่างชาติอยู่ค่อนข้างจะหลายชาติ ไม่ว่าจะเป็นลาว พม่า หรือเขมร ในคืนวันนั้น มีกลุ่มวัยรุ่นคนไทย แล้วก็เมาเดินไปร้องตะโกนตามซอยเลยว่า ใครเป็นคนเขมรก็คือตามหาเขมรนั่นเอง แล้วก็ พอจะรู้อยู่แล้วว่าห้องไหนที่เป็นเขมรอยู่ อาจจะเป็นเพราะ การแบบ มีคนบอกเล่าหรือว่าชี้เป้ามา ก็บังเอิญ หรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้ ก็ไปถีบประตูห้องนึง ซึ่งครอบครัวเขมรนั้นน่ะไม่ได้เดินในถนนนะคะ อยู่ในห้องพัก ถีบประตูเข้าไป ซึ่งเขาก็อยู่ในแบบอิริยาบถแบบพักผ่อนกันพ่อแม่ลูก ซึ่งลูกก็ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ หมายถึงว่าพ่อแม่เขาก็ประมาณน่าจะ60ได้แล้ว ถ้ากิ๊บจะเดาจากอายุ เนื่องจากลูกก็อายุประมาณ30กว่า30ปลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กัน3-4คนพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน คนไทยประมาณเขาบอกว่าเป็น10ลุมกระทืบทำร้าย ทั้ง ทุกคนที่ตรงนั้นประมาณ4คน3หรือ4คนเนี่ยกิ๊บไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีการสื่อสารเขาอาจจะแบบ ใช้ภาษาที่ยังอาจจะสับสนสำหรับเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดน่ะมีคนถูกทำร้ายอยู่ประมาณ 3-4 คนเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่เป็นพ่อก็คือคนที่อายุเยอะแล้วอะ เจ็บหนักที่สุด หลังจากถูกตีเย็นนั้นทันทีเขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะกลับบ้าน แต่ด้วยคนที่เป็นพ่อบอกว่า ปวดมากเคลื่อนไหวไม่ได้ ขยับตัวก็ปวดแล้ว ขอพัก1คืนก่อนพรุ่งนี้เช้าอาจจะหาย ยังไม่ถึงพ้นคืนนั้นนะคะประมาณช่วงกลางดึกหน่อย ไม่หาย หลังจากถูกทำร้ายก็เลยไปที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลภาครัฐของไทย เจ้าหน้าที่แจ้งว่า ตอนนี้มีประกาศมาว่าไม่รับคนเขมรซึ่งก็ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ที่เป็นพยาบาลหรืออะไรที่เดินไปเดินมานะคะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคล้ายๆว่า พนักงานเปลหรือว่าคนที่เป็นพนักงานที่อยู่ส่วนหน้าสุดที่รับคน ก็ไม่รับรักษา ให้นั่งถ้าอยากจะนั่งอยู่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งในโรงพยาบาลก็มีการแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความวุ่นวายฉุกเฉินเนาะเนื่องจากเขาไปที่ห้องฉุกเฉินอันนี้คือภาพตั้งแต่เหตุการณ์ที่ไปห้องฉุกเฉินน่ะน้องเขมรที่กิ๊บรู้จักเนี่ยเขาไม่ได้ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยแต่เขารู้ว่าอ๋ออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วตอนนั้นอะที่เขาอยู่กับกิ๊บอะเป็นจังหวะที่เขาเล่าให้เรื่องนี้ให้กิ๊บฟังตอนนั้นคุณลุงคนนั้นยังไม่ได้เสีย หลังจากนั้นประมาณที่เขาเล่าจบอะ เขาก็เดินมาบอกกิ๊บว่า พี่ ลุงคนที่หนูเล่าให้พี่ฟังอะเขาเสียแล้วนะ กิ๊บก็แบบก็แสดงความเสียใจด้วยเลยถามว่าทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าที่โรงพยาบาลน่ะไม่ได้รับรักษา แล้วก็ให้นั่งรอจนอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าคุณลุงเขาก็ตายที่โรงพยาบาล แล้วก็ต้องเอาศพ ของลุงอ่ะใส่มอไซค์คนขับศพแล้วก็คนนั่งข้างหลังอ่ะพาศพกลับบ้าน ไปที่ห้องพักที่เขาพักอยู่ แล้วเจ้าของห้องก็ไม่สบายใจก็บอกว่า ช่วยรีบประสานงานหน่อยนะเพราะว่าเป็นคนตายแล้วอ่ะเขาก็กลัวจะมีปัญหากันแล้วก็ เจ้าของห้องก็อนุญาตให้อยู่ได้แป๊บหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นเหมือนแบบ มีการประสานงานช่วยเหลือกันอันนี้น้องเล่าให้กิ๊ฟฟังนะว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยก็ยังมีการประสานงานระหว่างแบบ กลุ่มที่ทำงานเขาใช้คำว่ากลุ่มทูตแต่กิ๊บบอกว่ามันจะเป็นทูตน่าจะไม่ค่อยแน่ใจเนื่องจากทูตของฝั่งเขมรแล้วก็ฝั่งไทยเนี่ยถูกส่งกลับประเทศของตนเองแล้วทั้งคู่ แต่เขาบอกว่ามันยังมีกลุ่มที่ทำงานอยู่เป็นทูตเนี่ยค่ะติดต่อให้โดยที่มีเงินสมทบ จากประเทศของตนเองอาจจะเป็นกลุ่มทูตและเงินบริจาค จากชาวเขมรที่ทำงานในต่างประเทศอื่นๆมาบริจาคช่วยกันเพื่อให้เอาขนแรงงานเนี่ยที่ยังตกค้างอ่ะพากลับบ้าน ปรากฏว่าเขาได้ความช่วยเหลือจากกลุ่มนั้นแหละค่ะที่ได้พานำศพกลับบ้าน ซึ่งความช่วยเหลือถูกดำเนินการภายในวันนั้นเลยก็คือวันที่คุณลุงท่านเสียก็ได้ย้ายศพไปที่เขมรภายในเย็นนั้นเลย อันนี้กิ๊บฟังมากิ๊บฟังเป็น information นะคะเนื่องจากว่ามันมีการคนไทยที่ตามล่าเขมรและทำร้ายอันนี้กิ๊บเคยได้ข่าวจริงเคยเห็นข่าวตามหน้าทีวีและน้องคนนี้ไม่มีนิสัยโกหกกิ๊บก็เชื่อว่าการทำร้ายอ่ะ น้องเขาเห็นกับตาเขาบอกว่ามันอยู่ในซอยเดียวกันเขารู้จักครอบครัวนั้นเพียงแต่ว่าห้องพักอ่ะมันอยู่คนละตึกกันแล้วเจ้าของตึกของน้องที่เขาจะกลับบ้านเนี่ยนะเขาก็มาขอร้องให้น้องคนเนี้ยกลับประเทศไปก่อนได้ไหมเพราะว่าเขาหวั่นอันตราย แล้วก็ความเสียหายมันเป็นภายในตึกอะค่ะถ้ามีคนเป็นอะไรในตึกเนาะมันก็จะมีความแบบ ยากลำบากแล้วตัวของน้องเองน้องบอกว่า น้องไม่เคยคิดว่าน้องอยากกลับบ้านเลยเพราะว่าที่เนี่ยมีงานให้น้องทำแต่ตอนนี้คือแบบคงต้องกลับแล้วเพราะว่าลักษณะของการมามันไม่ได้ว่าเป็นการทำร้ายเวลาเราเดินไปเดินมาในถนนแต่มันเป็นการทำร้ายที่เขานั่งอยู่ในห้องพักของเขาแล้วเขาก็ถูกแบบลุกลานเข้ามา เขาก็เลยตัดสินใจกลับ กิ๊บมองข้อมูลตรงนี้เป็นยังเป็น information เป็นแค่ข้อมูลเฉยๆเนื่องจากว่ามันไม่มีภาพมันเป็นการบอกเล่า แล้วก็ ส่วนในเรื่องของที่ว่าโรงพยาบาลไม่รับอันนี้กิ๊บ แอบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเนื่องจากว่า กิ๊บเคยฝึกงานที่โรงพยาบาลตอนสมัยที่ <laughs> กำลังจะสอบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยคือการที่เราจะเอาศพออกจากโรงพยาบาลอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายประสบกับ กิ๊บเคยไปรับศพของ ป้าของแบบญาติตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าเขาไม่ได้ให้เอาศพกลับไปได้เลยในยามกลางคืนหรือว่าถ้าเราไม่มีใบแบบแจ้งมรณบัตรหรืออะไร something อะไรเงี้ยที่มันยังไม่ได้มีการเรียบร้อยอ่ะเราไม่สามารถขนย้ายหรือเคลื่อนศพออกมาได้อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่กิ๊บคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะแบ่งรับแบ่งสู้ว่าไปหาหมอจริงหรือเปล่าว่าหมอปฏิเสธการรักษา อย่างนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะแต่คือสำหรับชาวกัมพูชาเขาค่อนข้างเชื่อไป 100% ว่าคนไทยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการรักษาที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลไม่ได้เป็นจุดชายแดนและอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้กิ๊บก็มานำมาเล่าให้ฟังเนอะแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยกิ๊บไม่ได้บอกว่า เขาโกหกหรือว่าฝั่งเราไม่มีการให้ความช่วยเหลือจริงแต่กิ๊บจะบอกว่าเนี่ยคือผลของการที่เราไม่พูดดีต่อกันผลของ fake news จากฝั่งของกัมพูชาที่มันส่งผลให้คนของตนเองที่อยู่ในประเทศไทยได้รับผลกระทบโดยทางอ้อมและค่อนข้างมาก และมันยังส่งผลให้คนที่แบบมีจิตใจไม่ เขาเรียกว่าไงคลั่งชาติอ่ะคือการรักชาติกับคลั่งชาติมันก็อาจจะมีเส้นบางๆห่างกันอยู่อะค่ะ เหมือนดูข่าวมาแล้ว เกิดความโกรธความเกลียดต่อชาติต่อเผ่าพันธุ์ต่ออะไรพวกนี้ค่ะพอเราทำให้เดินไปปุ๊บก็ใครที่ไม่ใช่คนพวกเราก็คิดว่าเขาเป็นศัตรูหรือว่าเขาเป็นคนเลวสมุดก็เลยตรงไปทำร้ายแล้วพอกลุ่มเหล่านี้ที่ตั้งตัวเป็นอันธพาลขึ้นมาแบบนี้ แม้กระทั่งคนไทยด้วยกันก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งเพราะว่าเขามีอาวุธเขามีพวกแล้วถ้าเกิดเราเข้าไปอ่ะเราอาจจะถูกทำร้ายได้ซึ่ง การเป็น ไทยมุงตรงนั้นน่ะกิ๊บก็ไม่ได้มองว่าไทยมุงผิดนะคะเพราะว่ากิ๊บก็เชื่อว่าต้องเป็นไทยมุงบางส่วนนั่นแหละที่เป็นคนโทรตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแต่ว่าการมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะเขาบอกกิ๊บว่าตำรวจมาช้ามากซึ่งกิ๊บก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบโทรปุ๊บจะมาเลยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ในกว่าเขาจะรู้จุดรู้อะไรเงี้ยอันนี้คือก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างคนของเรานะคะเพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจกระบวนการในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่เรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเรื่องของผลกระทบจากการ ให้ร้ายจากการพูดจากันไม่ดีซึ่งถ้าเราไม่พูดจาแล้วก็พูดถึงสิ่งดีๆต่อกันบ้างอะแน่นอนว่าผลกระทบมันก็ จะต้องเกิดไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแบบนี้ค่ะแล้วแม้กระทั่งตัวคนที่แบบไม่รู้เรื่องอย่างน้องที่กิฟรู้จักอย่างน้องที่เป็นเพื่อนของกิฟเนี่ย เขาเองก็ได้รับผลกระทบทางอ้อมก็คือหนึ่งแหละเขามีความกลัวแต่เขาโชคดีตรงที่นายจ้างของเขานะให้ความช่วยเหลือที่ดีมากแล้วก็เขาก็ค่อนข้างเจอแต่คนที่เป็นมิตรแล้วก็เข้าใจสถานการณ์และไม่ได้มองว่าเขมรทุกคนน่ะเป็นศัตรูแล้วก็อันที่3คือหอพักที่เขาอยู่ค่อนข้างจะปลอดภัยถึงแม้ว่าเจ้าของหอจะมาขอร้องให้กลับ ส่วน ที่เขาได้รับผลกระทบส่วน ทางอ้อมที่อ้อมมากๆเลยก็คือว่าการที่เขามาทำงานที่ต่างประเทศเพราะเขาต้องการจะสร้างเนื้อสร้างตัวเขาต้องการซื้อที่มีบ้านอยู่ใน ประเทศของเขาเอง น้องเก่งมากเลยนะน้องสามารถซื้อที่ที่บ้านตัวเองได้แล้วก็อีก7เดือนเท่านั้น ที่น้องจะผ่อนที่หมดแล้วก็จะได้การกู้เพื่อสร้างบ้านให้กับตัวเองต่อไปแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าแบบ มันอีกแค่7เดือนเองพี่ที่หนูว่าจะสามารถปลดหนี้ธนาคารที่ตรงนั้นจะเป็นของหนูอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็น เหมือนแบบทุกอย่างมันไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วการกลับบ้านของครั้งนี้เขาก็บอกว่าด้วยความที่เขามาทำงานแล้วเขาก็เอาเงินทั้งหมดน่ะ ไปใช้หนี้เพื่อซื้อที่แล้วก็ส่งให้ลูกเพราะเขามีลูก2คน พอกลับไปครั้งนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินที่จะเป็นเงินเหลือไปตั้งตัวเลยแล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปผ่อนชำระธนาคารด้วย ก็ค่อนข้างจะกลุ้มใจเหมือนกันเพราะว่ามีเงินติดตัวไปแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นซึ่งอาจจะอยู่ได้แค่ เดือนเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าลูก2แล้วก็ครอบครัวคือมี4คน เขาก็แบบค่อนข้างจะเครียดแล้วเขาไม่รู้ว่าพอกลับไปกัมพูชาแล้วเขาจะสามารถหางานทำได้ไหมหรือจะอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้กลับมาที่นี่ เพราะว่า พอถ้าตัดสินใจกลับแล้วแน่นอนว่าก็ต้องรอด่านเปิดอะค่ะถึงจะได้กลับเข้ามาเนาะถึงแม้ว่าเขาจะมีวีซ่าที่ถูกต้องก็ตามแต่ว่าการเดินทางสำหรับเครื่องบินของแต่ละคนในประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะ การใช้ชนชั้นแรงงานมันเป็นเรื่องที่ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงมันจะกลายเป็นว่าการหาเงินทั้งหมดเพื่อมาจ่ายค่าเครื่องบินไปทำงานอันนี้มันก็คงไม่ใช่ เขาก็ค่อนข้างกังวลเพียงแต่ว่าความปลอดภัยแล้วก็ ความเป็นห่วงของครอบครัวที่อยากให้กลับแล้วก็หลายๆอย่างแม้ แต่ว่าเจ้าของหอเองก็ยังเป็นคนขอร้อง ให้กลับเพราะว่าเกรงเรื่องความปลอดภัยว่าทางหอจะให้ไม่ได้เนื่องจากมันมีกลุ่มอันธพาลและแถวนั้นก็ มีแต่ ชาวต่างชาติที่เป็นชนชั้นแรงงานอยู่ อันนี้ก็เลยเป็นความเห็นใจที่ว่า ความ <laughs> การใส่ร้ายคนอื่นหรือว่าการพูด ถึงคนอื่นดีๆไม่ได้เนี่ยมันผลกระทบเนี่ยมันตามมา น้องได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยมากแต่ก็เป็นผลกระทบที่หนักสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งมันก็คือเรื่องหนี้สินนั่นเอง ทีนี้ก็เลยถามถึงว่าแล้วทางนู้นน่ะเขามีนโยบายอะไรที่ช่วยเหลือในภาวะสงครามอย่างนี้ไหมไม่ใช่ภาวะสงครามภาวะความไม่สงบของความขัดแย้งระหว่างประเทศเขาก็บอกว่า ด้วยความที่เขาอ่ะ เหมือนแบบ ใจมันไปทางฮุนเซนเนาะเขาก็บอกว่าแบบ ทางนู้นก็ offer เรื่องงานว่ากลับไปจะมีงานทำแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่า จะมีให้เขาจริงๆไหมแล้วก็สอง พักหนี้ไปคุยกับธนาคารเรื่องว่าสำหรับคนที่ทำงานแรงงานที่มาทำงานที่ประเทศไทยหากเป็นหนี้ก็สามารถให้พักหนี้ได้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะพักได้กี่เดือน เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะดีที่ยังมีพักหนี้เพียงแต่ว่า กิ๊บไม่รู้ว่ากลไกการพักหนี้ของเขากับกลไกการพักหนี้ที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านเรามันเหมือนกันไหมคือพักหนี้พักไม่จ่ายก็จริงแต่ดอกเบี้ยไม่ได้พักดอกเบี้ยมันก็คือ <laughs> เดินหน้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่กิ๊บก็ไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้กับเขาไปนะเขาก็โอเคเขาก็บรรยายถึงความดีที่รัฐบาลของเขาช่วยเหลือไป ไหนๆเล่ามาถึงตรงนี้ขอยาวไปนิดนึงก็คือวันนั้นคุยกันก็เลยพูดถึงเรื่องของทหาร เขาถามว่าทหารที่มีผลกระทบจากสงครามไม่ว่าจะเสียชีวิตกับทุพพลภาพของไทยน่ะของเราช่วยเหลือไหมเราบอกเราช่วยเหลือสิกิ๊บบอกว่าขนาดพ่อกิ๊บอะเคยเป็นทหารผ่านศึกพ่อกิ๊บยังได้ใช้ไฟในสามารถใช้ไฟคือลดใช้ไฟเพียงราคา 50% ได้เลยนะก็คือจ่าย50อันนี้ก็คือแบบเป็นแค่ขั้นพื้นฐานของทหารบางส่วนเท่านั้นด้วยเพราะพ่อกิ๊บอะลาออกจาก ราชการทหารแล้วมารับราชการครูเพียงแต่ว่าการเป็นทหารผ่านศึกก็ยังคงเป็นตลอดไปนะไม่ว่าคุณจะไปทำอาชีพอื่นถ้าคุณเคยผ่านศึกมาแล้วอะ สิทธิประโยชน์ตรงนั้นคุณก็ยังอยู่อ่ะกิ๊บก็ว่าพ่อกิ๊บยังได้อยู่เลยทุกวันนี้ แล้วก็ส่วนตอนนี้ที่เขาประกาศมาก็ มีสวัสดิการแล้วก็มีทั้งเงินส่วนชดเชยแล้วก็ทายาทที่จะได้อะไรบ้างแล้วก็เงิน ถ้าเขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่งที่มันจะมีการขึ้นตำแหน่งกิ๊บก็แบบบลาบลาบลาไปตามที่ ของเราเท่าที่กิ๊บรู้เนาะทราบให้เขาฟังเขาก็บอกว่า ของประเทศเขาน่ะถ้าเกิดว่ามี ทหารเสียชีวิต ก็จะมีหน่วยงานซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นของราชการหรือเปล่า จะมาสร้างบ้านให้เพราะว่าทหารส่วนมากที่นู่นบางทีก็ไม่ได้มีบ้าน ถ้าใครตายคือได้บ้านคือเมียกับลูกจะได้บ้านแต่จะไม่ได้เงินประจำเดือน แล้วก็ ถ้าไม่ตายแล้วทุพพลภาพ บ้านก็ ไม่ได้แต่อาจจะได้ซ่อมแซมตามกำลังเหมือนชาวบ้านที่แบบจะสามารถช่วยเหลือกันได้ไหมตามการเหมือนแบบเหมือนชาวบ้านขอบคุณกันเองอะไรเงี้ยและ แต่ที่รัฐให้แน่ๆคือหากตายรัฐล้างหนี้ให้เพราะรัฐไปพูดกับธนาคารให้ส่วนยังไม่ตายจะล้างหนี้ให้ 50% อะไรประมาณนี้ค่ะ กิ๊บก็ฟังแล้วก็อึ้งๆไปเอาแล้วสวัสดิการอื่นๆไม่มีเหรอเขาก็บอกว่า ไม่น่าจะมีนะคะเขาก็คือตัวเขาเองกิ๊บคิดว่าน้องเขาอาจจะไม่มีความรู้แล้วเขาก็เล่าตามสิ่งที่เขารู้มาแต่เขารู้สึกว่า เขาแฮปปี้กับ ความเจริญที่มันมีขึ้นมามากกว่าสมัยตอนที่เขาแบบว่า อายุน้อยกว่านี้เขาบอกว่าวันที่เขาก้าวขาออกมาจากกัมพูชาในวันที่ก้าวขามาประเทศไทยตอนนั้นคือแบบมันแย่แย่มากๆแย่มากกว่านี้แต่พอตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าแบบมันมีความเจริญแล้วก็มีความพัฒนาขึ้นแบบ มากกว่าวันนั้นเป็นสิบสิบเท่าเขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยแบบ มองฮุนเซนว่ามีการขูดรีดกับประชาชนน่ะวันนี้เขาก็เหมือนกับตัวกลับใจเริ่มรักชาติอยากพัฒนาชาติมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาแบบ เหมือนเทใจให้ทางฮุนเซนไปบ้าง ประกอบกับเขาก็บอกว่า ถ้าจะให้มองกลับไปในประเทศของเขาอ่ะถ้าไม่ใช่ตระกูลฮุนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นตระกูลไหน <laughs> หรือว่าจะต้องเป็นใครที่จะขึ้นมาแทนตำแหน่งนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้ความเบ็ดเสร็จของอำนาจอ่ะมันอยู่ที่คนตระกูลเดียวแล้วเขาก็เหมือน เขมรเองอ่ะก็เหนื่อยใจกับการที่มี การเมืองภายในหรือว่าศึกภายในประเทศที่เขาเคยมีมาเนาะแบบที่เรามันแบบมันก็เป็นปมด้อยปมบาดแผลในใจเขามันไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกถ้ามันมีการเปลี่ยนอีกอ่ะเรื่องเหล่านั้นมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกได้อะไรประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเรื่อง น้องกัมพูชาคนนี้ซึ่งวันนี้ก็ตัดสินใจกลับแล้วแต่เขาก็บอกว่าเขาก็จะติดต่อ ถ้ามีโอกาสทำได้ก็ถ้ามีโอกาสทำได้แล้วน้องเขาติดต่อมาแล้วเขาอัปเดตข่าวสารยังไงก็จะมาเล่าต่อให้ฟังนะคะก็ถือว่าเป็นแบบมุมมองของชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ กิ๊บมองว่าเขามีจิตใจดีนะแล้วเขาก็ไม่เคยขโมยด้วยตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าที่รู้จักกันมา เวลากิ๊บให้คือน้องเขาจะมาช่วยงานที่บ้านเวลาที่เป็นวันหยุดของเขาอ่ะ กิ๊บให้เขามาช่วยงานที่บ้านอย่างเงี้ยกิ๊บวางเงินหรือวางของไว้ของไม่เคยหายเลยนะคะ อันนี้คือความซื่อสัตย์เขามีเยอะมากแล้วเวลาที่เขากลับบ้านเขาแล้วเขากลับมาหากิ๊บเขาก็จะมีของที่แบบ ทำเองจากคนในบ้านเขาจากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอามาฝากหรือว่า คือเหมือนกับเขาก็เป็นคนรู้จักแบบบุญคุณน่ะแล้วเขาก็เป็นคนซื่อสัตย์คนนึงกิ๊บก็เลยแบบ ไม่ใช่เขมรทุกคนที่จะเป็นคนไม่ดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าความรักชาติของเขามันก็มีในรูปแบบของเขาแล้วตอนกิ๊บก็ประทับใจตรงที่น้องเขาก่อนจะกลับไปนะกิ๊บก็แบบว่าขอให้เขาเดินทางปลอดภัยนะเขาก็บอกกิ๊บว่าหนูจะไม่พูดเรื่องอะไรที่ไม่ดีเพราะว่าการพูดไม่ดีมันจะไม่ทำให้สงครามจบหนูรักประเทศไทยแล้วก็รักประเทศเขมรเหมือนกันนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็สำหรับวันนี้กิ๊บก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ